สวัสดีค่ะ ช่องกระปี๋ ชาแนล เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาพ้อกับ อ่า ผีเสื้อแสนสวยอีกเนาะค่ะ มื้อนี้ป้ามาถ่ายเอาอยู่หน้าบ้าน อ่า ผีเสื้อสีดำ ลายจุดสีขาว
นี่ก็ตีสี่
อยู่
ยกแข้งยกขาออกกำลังกาย
หลังของเขา ค่ะ
ฟังพระเทศน์
จุดสีขาวออกสีน้ำเงินพร้อม
ตีห้าพู้นหกโมงพู้นจั่งออกมา
พื้นสีดำ
มาเบิ่งต้นไม้
อุ้ยสวยมากค่ะ สวยค่ะ ป้าก็พยายามสิถ่ายให้ อ่า เอฟ ซี กับท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ว่า อ่า ผีเสื้อเขามาเกาะอยู่ อ่า ต้นขนุนของป้าเป็นจั่งใด เพิ่นก็บินล่อไปล่อมาอยู่นี่ค่ะ แล้วก็เนี่ยมาจับอยู่ อ่า แขนเสื้อป้า กระพือปีกพึบพึบ อุ้ย เป็นอิหยังที่แบบ อืม เป็นตาเบิ่งหลายค่ะ
ได้นะ
เออ ป้าก็บ่เคยเจอแบบนี้มาก่อนค่ะ อืม คือจั่งเพิ่นมาเฮ็ดล่อเราจั่งซี้ล่ะค่ะ นั่น เพิ่นก็บินหนีไป บินไป อืม ป้าก็พยายามสิถ่ายเอาให้ได้ อืม ก็ได้ นี่เพิ่นก็มาจับอยู่ต้น อ่า สะท้อนเนาะค่ะ ค่ะ บินอีกละ บินหนีออกจากต้นสะท้อนอีกแล้วค่ะ ค่ะ ป้าก็พยายามตามอีกค่ะ เพิ่นก็บ่หนีไปไสล่ะ เพิ่นก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ล่ะ เกาะจากต้นขนุนแล้วก็มาที่ต้นสะท้อนอีกค่ะ ค่ะ เพิ่นก็บินไปบินมาอยู่จั่งซี้ล่ะ อืม ป้าก็พยายามสุดฤทธิ์สุดเดชคือกันค่ะ เพิ่นก็มาเกาะ ที่นี่มาเกาะอยู่ต้นบักม่วงค่ะ โอ้ โอ้ย เกาะได้คราวเดียวบินหนีอีกค่ะ ป้าก็พยายามอีกค่ะ พยายามติดตามชีวิตของเพิ่นค่ะ ว่าเพิ่นสิไปไสแหน่ เฮ็ดจั่งใดแหน่ค่ะ กระพือปีกพืบพืบอยู่
เอาเขาไปไว้เทิงบ้านดอกไปเสี่ยงวัดเทิงกัน
แต่แม่นงามหลายค่ะ โอ้ย ป้าตั้งแต่ถ่ายมาบ่เคยสิ
มันเสี่ยงใหญ่ปานใด
ได้ภาพที่สวยงามจั่งซี้จักเที่ย
เออสี่เหลี่ยมส่ำนี้ล่ะคือจั่งมีซุมื้อล่ะ
ป้าไปถ่ายดอกทานตะวันเม็กซิกัน อืม ป้าก็ว่าสุดยอดแล้ว มาเจออยู่ต้นบักม่วงนี่ ต้นผลไม้หน้าบ้านป้านี่ อุ้ย สุดยอดกว่าค่ะ เอ้า เฮามาเบิ่งตามติดชีวิตเพิ่นไปค่ะ
ไอ้นั่นแล้ว